โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม Natoro เอง ซึ่งขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะครับพอดีว่าแบบกำลังจัดการเรื่องงานนู่นนี่นั่นทั้งเรียนออนไลน์บ้างทั้ง งานบ้างโอ้โหเยอะแยะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขปรับปรุงนะครับก็อาจจะมีเนื้อหาเดิมๆที่ผมเอามาต่อใหม่นะครับก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานะครับงั้น ไปชมคลิปกันเลย ความเริ่มจากตอนที่แล้วนะครับที่พระเอกนะครับได้เดินหนีออกมาจากตำรวจนะครับซึ่งพระเอกครับมีปมเกี่ยวกับตำรวจอยู่ด้วยนะครับจากนั้นนะครับภาพก็เลยตัดมาย้อนกลับไปในอดีตนะครับว่าพระเอกนะครับเคยมีพ่อเป็นตำรวจด้วยนะครับซึ่งในวัยเด็กของพระเอกนะครับตอนนั้นพระเอกนะครับคืออยากจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อของเขานะครับ แต่พระเอกนั้นก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปและนั่นเป็นทั้งหมดที่พระเอกนะครับได้เล่าให้สิงตงได้ฟังจากนั้นทั้งสองคนก็มาไปที่ตู้กดน้ำนะครับและมีชายคนหนึ่งนะครับแอบเฝ้ามองทั้งสองคนอยู่จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่สนามเด็กเล่นนะครับทั้งสองคนนะครับก็มานั่งพักอยู่แถวๆนี้นะครับและสิงตงก็ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกนะว่าพระเอกกังวลอะไรหรือเปล่าจากนั้นพระเอกนะครับก็ได้เล่านะครับว่าเมื่อก่อนนะครับพระเอกนะครับเคยอยากจะเป็นแบบว่าเป็นตำรวจมาก่อนนะครับและในช่วงวัยเด็กของพระเอกนะครับซึ่งพ่อกับแม่ของพระเอกนะครับก็เป็นตำรวจทั้งคู่นะครับซึ่งทั้งสองคนนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้กับพระเอกเลยนะครับจนพระเอกนะครับถูกปล่อยให้อยู่แบบอยู่ตัวคนเดียวนะครับจนถึงอายุครบเก้าปีนะครับซึ่งในวันเกิดของพระเอกนะครับก็ไม่มีใครเลยนะครับที่มากินเค้กอยู่กับพระเอกเลยนะครับซึ่งพระเอกนะครับจะคอยแบบว่าสุขสันต์วันเกิดให้กับตัวเองอยู่ตลอดเลยนะครับและนั่นเป็นทั้งหมดที่พระเอกได้เล่าให้สิงโตได้ฟังนะครับและสาเหตุที่ทำให้ความฝันของพระเอกนะครับถูกเปลี่ยนไปก็เกิดจากตอนพระเอกอายุสิบเอ็ดปี ซึ่งตอนนั้นนะครับมีคนร้ายนะครับประมาณสองคนนะครับพยายามจะเข้าไปในบ้านของพระเอกนะครับซึ่งมีแค่พระเอกแค่คนเดียวครับที่อยู่ในบ้านนั้นซึ่งโจรสองคนนั้นนะครับพยายามที่แบบจะฆ่าพระเอกนะครับเนื่องจากเพื่อเป็นการแก้แค้นพ่อของพระเอกนะครับและพระเอกก็ไหวตัวทันครับและไปซ่อนตัวอยู่ในตู้นะครับจากนั้นเราก็โทรหาพ่อหลังจากที่พ่อได้ยินนะครับจากนั้นก็ส่งกำลังเสริมไปที่บ้านของพระเอกโดยด่วนนะครับ และในระหว่างที่พ่อกำลังมาช่วยนะครับพระเอกก็รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากจากนั้นโจรสองคนนั้นก็ได้ถูกจับนะครับและมีตำรวจนายหนึ่งนะครับที่รู้จักกับพ่อของพระเอกนะครับมาช่วยเอาไว้ได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับพระเอกนะครับคิดว่าพ่อมาช่วยนะครับแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับจึงทำให้พระเอกครับรู้สึกเศร้านะครับถึงแม้ว่าจะปลอดภัยแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะครับพ่อแม่ของพระเอกนะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับจึงย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายขึ้นกับพระเอกอีก จนเวลาก็ได้ผ่านไปทำให้พระเอกได้เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆจนได้มาเจอกับอาจารย์นะครับซึ่งซึ่งจะคอยดูแลพระเอกอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินอะไรพวกนี้ครับเปรียบเสมือนพี่สาวของตนเองนะครับและในวันเทศกาลนะครับซึ่งอาจารย์นะครับได้เอาขนมมาฝากให้กับพระเอกให้ได้กินนะครับซึ่งหลังจากที่พระเอกได้กินไปนะครับทำให้พระเอกครับได้ร้องไห้ออกมานะครับทำให้อาจารย์นะครับได้เห็นว่าพระเอกครับขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่นะครับจึงทำให้อาจารย์นะครับได้ขอคุยกับพ่อแม่ของพระเอกนะครับ จากนั้นอาจารย์ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับพระเอกไปนะครับจากนั้นทำให้พ่อกับแม่ครับรู้สึกแบบว่าเออรู้สึกผิดนะครับและขอขอโทษกับพระเอกนะครับจากนั้นอาจารย์นะครับก็ได้เสนอว่าทางนั้นพาเจียงเฮายี่ไป ฝึกกังฟูนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะครับโดยที่พ่อแม่จะพาไปนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พาไปนะครับพระเอกนะครับก็นั่งรออยู่ที่หน้าโรงยิมอยู่โดยตลอดครับจนเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆจนพระเอกรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็แกล้งทำเป็นว่าเหมือนมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับในเวลาที่แบบอาจารย์มาเห็นนะครับและนั่นเป็นทั้งหมดที่พระเอกนะครับได้เล่าให้ซิงตงได้ฟังนะครับ จึงทำให้ซิงตงครับได้ร้องไห้ออกมานะครับเพราะว่าความฝันของพระเอกนะครับคือการเป็นตำรวจนะครับซึ่งความฝันของพระเอกนะครับก็ไม่มีคนแคร์เลยนะครับ แต่มีแค่ซิงซิงตงคนเดียวนะครับที่แคร์ความรู้สึกของพระเอกนะครับและในระหว่างนั้นเมอร์จะท่านะครับก็ได้ยินทั้งสองคนคุยกันนะครับจึงทำให้เมอร์จะท่าครับได้เกิดร้องไห้ออกมานะครับจากนั้นเมอร์จะท่าก็ได้มานั่งพักที่บนดาดฟ้านะครับแล้วก็มีตัวละครอีกตัวนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับชื่อว่าโคโคนะครับ ซึ่งโคนะครับก็เป็นกรรมเทพแบบเดียวกันกับเมอร์จะท่าเลยนะครับซึ่งโคนะครับมาตามเมอร์จะท่านะเพราะเมอร์จะท่าอยู่อยู่โลกมนุษย์นานเกินไปแล้วนะครับเพราะกำลังแก้ปัญหาอยู่ครับแต่ยังแก้ไม่ได้ก็เลยแบบจะมาตามนะครับแล้วเมอร์จะท่าก็ได้ปฏิเสธไปนะครับเพราะเจียงเฮายี่นะครับยังต้องการเมอร์จะท่าอยู่นะครับก็เลยปฏิเสธโคไปนะครับจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับมาในอดีตนะครับว่า โคเนี่ยคือเป็นใครมาจากไหนนะครับซึ่งโคกับเมอร์จะท่าก็ได้รู้จักกันครั้งแรกก็ที่เมืองสวรรค์นะครับหรืออ่าเมืองช็อกโกแลตนั่นแหละจากนั้นโคที่ได้เห็นเมอร์จะท่าเป็นครั้งแรกครับทำให้โคนะครับรู้สึกแบบว่าเออชอบชอบเมอร์จะท่านะครับแบบว่ามันคลั่งรักแบบรักแบบโคตรเออจากนั้นโคก็ได้พยายามตื้อแบบเมอร์จะท่าไปเรื่อยๆแบบพยายามจีบเรื่อยๆนะครับจนแบบเมอร์จะท่าแบบรู้สึกรำคาญนะครับและนั่นเป็นเรื่องราวคร่าวๆของทั้งสองคนและในระหว่างที่เมอร์จะท่านะครับกำลังนั่งกินขนมอยู่ก็ได้นึกถึงกับพระเอกเมอร์จะท่านะครับก็เลยคิดไปเองว่า พระเอกนะครับกำลังแอบชอบซิงซิงตงอยู่หรือเปล่า เมอร์จะท่าก็เลยคิดไปเองว่าพระเอกคงจะไม่ต้องการให้เมอร์จะท่าช่วยอีกเมอร์จะท่าก็เลยรู้สึกแบบเศร้าจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่คอนโดของพระเอกจากนั้นพระเอกก็ได้เห็นฝนตกหนักมากจากนั้นซิงซิงตงก็ได้โทรมาหาพระเอกจากนั้นซิงซิงตงก็ขอให้พระเอกช่วยอะไรอย่างหนึ่งจากนั้นภาพก็ตัดมาที่สองชั่วโมงก่อนหน้านี้ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งในตอนนั้น ซิงซิงตงกับตองชวนนะครับกำลังไปนิทรรศการอนิเมะนะครับซึ่งจะมีการจะเป็นงานแบบงานใหญ่ๆที่เป็นเกี่ยวกับการคอสเพลย์อะไรพวกนี้ซึ่งตองชวนก็ได้พาซิงซิงตงมาในงานนี้ด้วยจากนั้นตองชวนก็ได้พาซิงซิงตงไปห้องแต่งตัวหรือห้องแบบคอสเพลย์นั่นเองที่แบบมีการจัดตกแต่งอะไรพวกนี้ซึ่งตองชวนก็ได้ลงชื่อเอาไว้ในการประกวดคอสเพลย์ด้วยนะครับ โดยตองชวนนะครับจะแต่งชุด costume เป็นแวนเจ้าหญิงนะครับและดูเหมือนว่ามีแต่ชุดนะครับแต่มงกุฎนี่คือหายไปครับซึ่งตองชวนก็ได้ลืมเอาไว้ในล็อกเกอร์ของโรงเรียน ตองชวนก็เลยจะกลับไปเอาคนเดียวครับโดยกลัวว่าจะกลับมาไม่ทันการประกวด และเพื่อนๆของตองชวนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซื้อเวลาให้ให้กลับมาทันการแสดง แล้วตองชวนก็ได้กลับไปเอาที่โรงเรียนแต่ดูเหมือนว่าสภาพอากาศเหมือนจะฝนจะตกหนักเป็นอย่างมาก จากนั้นเราก็ตัดภาพมาที่งานประกวดนิทรรศการอนิเมะหรือคอสเพลย์นั่นเองครับที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วก็ตัดภาพมาที่ซิงซิงตงตอนนี้ดูเหมือนว่าซิงตงเหมือนจะเห็นสภาพอากาศที่แบบฝนเริ่มจะตกหนักขึ้นแล้วก็ตัดภาพมาที่ตองชวนนะครับตอนนี้ตองชวนก็ได้มานั่งรอในท่ารถเมล์แล้วก็ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับเลยไปไหนไม่ได้ แล้วซิงซิงตงก็ได้โทรมาหาตองชวนนะครับว่าตอนนี้จะถึงเวลาขึ้นแสดงแล้วตองชวนก็ได้บอกกับซิงซิงตงนะครับว่า ดูเหมือนจะกลับไปไม่ทันแล้วล่ะ ซิงซิงตงนะครับก็เลยพยายามจะซื้อเวลาให้แล้วก็ตัดภาพมาที่พระเอกนะครับพระเอกที่กลับมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะไปเอาของให้ตองชวนที่ลืมเอาไว้ในล็อกเกอร์นะครับ และในระหว่างที่กลับไปเอาของก็ได้เจอกับมิตรท่าพอดีจากนั้นมิตรท่าก็ได้ร้องไห้ออกมาทำให้พระเอกนะครับงงว่าอ้าวร้องไห้มาทำไมจากนั้นมิตรท่าก็ได้บอกกับพระเอกว่าก็นายกับซิงตงมีความสัมพันธ์แบบความรักอะไรเงี้ยเออจากนั้นพระเอกก็ได้ตอบกลับกับมิตรท่าว่าพวกเราสองคนไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกันมิตรท่านะครับก็เลยคิดเองว่าพระเอกนะครับจะทิ้งมิตรท่าไปแล้วก็ไปอยู่กับซิงซิงตงนะครับ ทำให้มิตรท่าหน้าแตกนะครับจากอารมณ์เศร้าๆบูดๆนะครับกลายเป็นอารมณ์ดีเฉย แล้วพระเอกนะครับก็ได้ขอให้มิตรท่านะครับช่วยอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่ซิงซิงตงนะครับและดูว่าตอนนี้จะถึงคิวของทีมซิงซิงตงแล้วนะครับ จากนั้นก็ตัดมาทางซิงซิงตงนะครับที่กำลังนั่งอยู่นะครับและดูว่าตอนนี้งานที่ราชการมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับและเหมือนดูเหมือนว่าจะกลับไปไม่ทันเธอก็เลยนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นและในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้มาถึงแล้วก็ได้สวมมงกุฎให้เธอ ตองชนก็ได้ถามกับพระเอกว่ามาอยู่ที่นี้ได้ไงพระเอกก็ได้ตอบกลับกับตองชนนะครับว่าซิงซิงตงนะครับตอนนี้โทรมาหาพระเอกก็เลยรู้ว่าลืมมงกุฎไว้ที่โรงเรียนแล้วพระเอกก็ได้พูดอีกว่ามาฉันจะช่วยเธอ จากนั้นพระเอกก็ได้ให้ ตองชวนนะครับขี่หลังไปเพื่อจะวิ่งกลับไปที่งาน และในระหว่างนั้นฝนก็ได้เริ่มหยุดตก และตองชวนก็กลับมาทันการแสดงนะครับ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนเย็นตองชวนนะครับก็ได้ให้ชุดของตองชวนให้กับซิงซิงตงเพื่อแทนคำขอบคุณที่ช่วยในวันนี้จากนั้นทั้งสามคนก็ได้แยกทางกลับบ้านกันไป เราตัดภาพที่บ้านของพระเอกจากนั้นแล้วก็มีคนมาเคาะประตูที่บ้านของพระเอกจากนั้นพระเอกก็ได้เปิดประตูไปจากนั้นแล้วก็ของพัสดุตกมาร่วงกันเต็มซึ่งไอ้ของทั้งหมดนี้เป็นของที่มิตรทานะครับได้สั่งเอาไว้และพระเอกก็ได้ถามกลับไปมิตรทาว่าทำไมซื้อของมาเยอะจังมิตรทาก็ได้ตอบกลับไปครับพระเอกว่าโรงเรียนนายจะมี การเข้าแคมปิ้งไม่ใช่เหรอแล้วอนิเมะก็ได้ตัดจบไปสำหรับ อี พี ที่หกกับเจ็ด ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกับช่องผมด้วยนะครับและถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับ อี พี ที่แปดกับเก้านะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย